สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโฅตรเกย์ไร้พ่าย คุณกำลังรับชมคนละอำเภอ vlog ที่จะพาทุกคนไปตระเวนให้ครบ 878 อำเภอ ทั่วประเทศไทยกันจ้า และตอนนี้นะฮะโน่ก็มาอยู่ที่อำเภอ City of Wall Diamond อำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ ตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงสถานีขนส่ง จังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปกันที่ตลาดย้อนยุคนะ ซึ่งอยู่ข้างในตรงอะไรนะตลาดย้อนยุคนครชุมนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นวินไปตรงนั้นกัน ไปตลาดย้อนยุคนครชุมอะครับ เท่าไหร่ครับ โอเค ตอนนี้นะเราก็มาถึงตรงปากทางเข้าตลาดย้อนยุคนครชุมแล้วนะฮะก็ตลาดนี้นะก็จะเปิดเฉพาะต้นเดือน 3 วันนะเราลองดูว่าเช็คว่าเขาจัดกันวันไหนก็จะมีเพจตลาดย้อนยุคนครชุมลองเข้าไปดูได้เดี๋ยวโน่จะแปะ ลิงก์ไว้ให้แล้วก็ไปเช็คว่าเขาจะจัดกันช่วงวันไหนบ้างเดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินดูข้างในกันไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ คือตรงนี้ก็จะเป็นย่านการค้านครชุมด้วยนะเขาก็คงเป็นตลาดแหละ
ขนมแดกงาข้าวหมกจ้า
อืม อืมคือมันเป็นยังไงครับเนี่ยไม่เคยได้ยินชื่อเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะใบข้าวเหนียวตำกับงาค่ะ
ข้าวเหนียว
แล้วไส้ข้างในมันเป็นไส้มะพร้าวกวนค่ะ
อ๋อ คุณป้าสวัสดีครับแต่งตัวสวยมากเลยขายอะไรครับเนี่ย
ขายแกงหอย ขายลาบหมด
อืมลาบอะไรครับเนี่ย
ลาบปลาดุกจ้า
ลาบปลาดุก โอ้ยนี่มีเนี่ย กังหันสีสัน สดใส คุณพี่ที่มาขายของแบบแต่งตัวน่ารักมากเลยอะ แต่งตัวน่ารักกันมากเลยครับ <laughs> เห็นพวกคุณพี่เขาใส่ชุดกันแล้วอยากใส่ตาม <laughs> เออ น่ารักตรงนี้นะ ข้างหลังนี้เขาก็มี backdrop นะให้เราถ่ายรูปได้นะ ไป หาโต๊ะนั่ง กินอะไรต่อ นี่ก็ เยอะแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาโต๊ะนั่งก่อนดีกว่า เนี่ยโต๊ะนี้ว่างพอดี คนเดียวเลย โอเค เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้เนาะเนี่ยบรรยากาศกำลังดีเลย โอ้ แต่เราไปเดินดู ชุมชนดีกว่า ว่า ตรงนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เป็นชุมชนเก่านะ เมื่อกี้เห็นโครงการอะไรนะนวัดวิถีด้วยเหมือนที่เราไปกงไกรลาดมาเลยอ่ะ คือตอนเย็นก็ตลาดก็เก็บหมดแล้วล่ะ นี่ก็จะ6 โมงแล้วอะ ช่วงเช้าน่าจะมี ร้านเปิดเยอะกว่านี้นะ ก็อันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมา รีวิวห้องพักของเรานะฮะซึ่งก็ได้ มาจาก Agoda นะคืนละ300 บาทนะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพในห้องนะฮะอย่างที่เห็นจ้ะ ตามนี้เลย จะบอกว่าข้างนอกยิ่งกว่านี้คือตอนนั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาใช่ปะพอเลี้ยวมาปุ๊บแบบ ก็ได้แหละคงไม่มีอะไรเนาะมันก็จะเป็นสภาพห้อง ก็ได้จาก Agoda มา 366 บาทนะ เขาก็จะมี นี่นะฮะ มีมาม่า มีน้ำเปล่านะ อันนี้ก็ฟรีเลยเขาบอกว่าฟรี จะเป็นโต๊ะแล้วก็มีผ้า ทีวี นี่สภาพภายในห้องน้ำนะ ประมาณนี้ นะฮะ นี่นะ ก็ห้องถูกมากก็คืออาจจะอยู่คงอยู่คืนเดียวแล้วก็เดี๋ยวอีกคืนหนึ่งก็คงจะไปหาที่พักอีกทีหนึ่งเนาะไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าจ้ะ ตอนนี้เราก็มาที่ร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ตรงชากราวพลาซ่านะ เดี๋ยวเรา มาเลือกหมวกกันน็อกก่อนว่าจะใช้แบบไหน นี่อันนี้เลย ใบนี้ <laughs> สีฟ้าสีสันสดใสสวยเอานี้เลย เก๋ๆนะ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงคนบาปเข้าวัดนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะพามาที่วัดพระบรมธาตุนครชุมนะ โอเคปะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะ อันนี้ก็ จะเป็น หอวิปัสสนากรรมฐานนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าให้แบบว่า ผู้ที่เจริญพรนะ มานั่งวิปัสสนาทำการวิปัสสนากัน ก็จะเป็นภายใน นู่นเห็นไหมข้างหน้าจะเป็นเจดีย์สวยมากเลย อันนี้นะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงปู่วิเชียรโมลีนะก็จะเป็นกองอำนวยการวัดพระบรมธาตุพระอารามหลวงนะ เป็นเรือนไม้หมดเลยอ่ะ ตั้งแต่อาคารวิปัสสนาแหละ ส่วนอันนี้ ก็จะเป็น หอคัมภีร์โบราณ คือตอนนี้น่าจะขึ้นไปดูไม่ได้แหละ เพราะว่าเขาก็ปิดปรับปรุง อยู่นะตอนนี้ นี่นะก็จะเป็น เกวียน นะ มีใครไม่เคยเห็นเกวียนบ้าง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอะไรอะเครื่องสีข้าวใช่ไหม มีเกวียนแล้วก็ต้องมีเครื่องสีข้าวด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู บรรยากาศข้างในกันเด้อ ของขึ้นชื่อเมืองกำแพงเพชรก็คือกล้วยไข่เลยใช่ไหมครับ นี่นะฮะของดี เมืองกำแพงเพชรนะกล้วยไข่เลยก็ตลาดมอกล้วยไข่นะอยู่ตรงริมถนน ที่เข้าเมืองกำแพงเพชรนะ ก็จะอยู่ถ้าสมมุติว่าเราเข้าเมืองใช่ไหมตลาดอ่ะจะอยู่ทางขวามือแต่ถ้าเกิดเราออกกลับเข้ากรุงเทพอย่างเงี้ยตลาดจะอยู่ทางซ้ายมือข้างทางเลยอ่ะเรียงยาวมากเนี่ยเดี๋ยวต้องเดินไป อันนี้ปลาเลี่ยมใช่ไหมครับ <laughs> สวัสดีครับ
ใช่ค่ะจ้า
นี่กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ยกลัว
ค่ะเผือกจ้ะ
น้ำตาลเหรอครับ
อ่า
อันนี้จะทำอะไรอะครับมัน
ค่ะเผือก
อ๋อเผือก
จ้ะ
เผือกทอด
ชิมไหมลูกหัว
นะครับโอ้
ชิมได้นะลูก
ขอบคุณครับอันนี้อะไรนะครับ
กล้วยไข่อบเนยลูก
กล้วยไข่อบเนยนะนี่เดี๋ยวเราลองชิมพี่ให้ชิม อืม
ชิมฟรีไม่ต้องซื้อ
อืม
ลองดูลองชิมฝีมือรสชาติของร้านก็เรียก
อันนี้ อันนี้อะไรครับ
เป็นพวกอบนมลูก
อ๋อเผือกอบนม
นี่แม่หล่อนะเนี่ยเราเนี่ย
ขอบคุณครับ
กล้วยลืมผัวก็มีนะ
นี่นะครับโอ้ยคืออะไรครับกล้วยลืมหัว
กินจนลืมผัวเลย
โง่อร่อยใช่ไหมครับ
มันจนแบบเขาเรียกอะไรนะลูกค้าเขาเรียกแต่ที่จริงแล้วอย่างแม่ค้าเขาเรียกปกติแล้วก็จะเรียกอะไรอ่ะ
อืม
กล้วยสุกทอดเรียกธรรมดาบางคนก็เรียกเบรกแตกแต่บางคนก็จะบอกกล้วยลืมผัว
<laughs>
เคี้ยวจะลืมผัว
เคี้ยวเคี้ยวจนลืมเบื่อ
กิน
ลืมหัวเลยนะอ่ะ
ใช่มันจะออกชาติดำๆมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย
อืม อืมแบบนี้นะ
มันจะกรอบมาก
อืม
กรอบไหม
กรอบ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 อร่อย
ถ้าดำๆก็จะออกเปรี้ยวๆเหมือนกล้วยเน่า
อืม มีผัวเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวกินเอ
จริงปะล่ะ <laughs>
อ มีผัวเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวกินจนลืมผัวแล้วเนี่ย
<laughs>
เว้ยอันนี้ เคลือบด้วยอะไรเหรอครับ
ใบเตยค่ะ
อ๋อมาเคลือบด้วยใบเตย อืม นี่นะฮะ แล้วก็จะมี พวกแคบหมูน้ำพริก อ่องเหรอ น้ำพริกอะไร น้ำพริกหนุ่มสิ เออ น้ำพริกหนุ่มไม่ใช่น้ำพริกอ่อง โอ้ยกำลังทอดอะไรครับเผือกเหรอครับนี่
เผือกเค็มจ้า
อืม อันนี้อะไรอ่ะทำไมมันเป็นสี
มันม่วง
อ๋อมันม่วงอ่ะก็คือใส่เคลือบน้ำตาลอะไรใช่ไหมครับ อันนี้ร้านป้าว่าวอันนี้ก็คือป้าว่าวเลยใช่ไหมครับ <laughs> สวัสดีครับป้าว่าวนะครับเจ้าของร้าน คือแบบว่าร้านมีเยอะจนแบบว่าเลือกไม่ถูกว่าจะร้านไหนก็ เพื่อนๆสามารถลองเดินดูได้นะเพราะว่าร้านมันเยอะมากแล้วมันยาวมากเลยอ่ะ ประเด็นคือมันก็เมนูมันก็จะเหมือนเหมือนกันหมดอะพยายามหาร้านที่มี signature อะไรอย่างเงี้ยว่า ร้านไหนมีแบบกล้วยฉาบเมนูที่ไม่เหมือนของคนอื่นเขาอะไรเงี้ยเออ ขอแวะร้านนี้ ที่แวะร้านนี้เพราะว่ามีแมว เมียว เมียว อุ้ยน้องตาบอด น้องตาบอด ร้านนี้ ร้านดังอันนี้ร้านป้ารัตนาแล้ว คนละรัตนานะ ไม่ใช่รัตนาที่ เป็นดาวอยู่ใน TikTok สวัสดีครับคุณพี่รัตนาปะครับเนี่ย
อันนี้ยังพี่อยู่ค่ะ
เออ
อย่าเพิ่งป้าเลยเนาะ
อืม จะบอกว่าผมชื่อโนดเหมือนกันนะเป็น <laughs> ใช่
เอาเหรอ
ผมชื่อโนดเออก็เลยแบบ มาเห็นร้านด้วยโอ๊ย ร้านรัตนาพอดี เปิดร้านเปิดมานานยังครับนี่
15 ปี
โอ้15 ปีคือตรงเนี้ยมันก็ขายกล้วยไข่ยาวไปเลยใช่ไหมครับเนี่ย นี่ฮะเราก็ได้ของที่รัตนา คือร้านอื่นก็มีเยอะนะ ก็แบบว่าลองเลือกดูแบบชอบร้านไหนอะไรเงี้ยก็ลองเดินชิมได้เลยอ่ะ คือแบบว่าร้านอ่ะเขาเยอะมากๆเนี่ย ระยะทางที่โน้ตเดินมาก็คือแบบ กิโล กิโลหน่อยๆเลยนะ เยอะจริงๆ กล้วยไข่ นี่ร้านนี้นะฮะบะหมี่ชากังลาวนะฮะ ก็เซอร์ไพรส์ร้านปิดจ้า แต่เราจะไปกินอีกร้านหนึ่ง ตอนนี้เราก็มาพักทานข้าวกลางวันแล้วนะ ก็ตอนเช้าไม่ได้กินอะไรเลยนะ ก็เรามาคือตอนแรกอะตั้งใจจะมาร้านชากังลาวนะ ซึ่งเป็นร้านถัดไปนิดนึงอะแต่พอดีเมื่อกี้ร้านเขาปิด เปิดวันอังคารก็คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาปิดวันอะไรเราก็ลืมดูนะว่าเขาเปิดปิดวันไหนบ้าง ทีนี้ก็เลยมาร้านเซียงบะหมี่นะก็เป็นร้าน recommend ของเมืองกำแพงเพชรเหมือนกัน ก็ลูกค้าก็มาทานกันเยอะกัน เดี๋ยวเรามาดู ก็ signature ของที่นี่ก็คือบะหมี่แห้งอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวรอนะ ตอนนี้คิวเยอะ ก็ หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เราก็ทำการจองที่พัก คืนที่2นะ ก็จองที่เดอะรูมกำแพงเพชรนะ ก็คืนละ 500 หน่อยๆจำไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นสภาพห้องนะ ก็ห้อง ใหญ่อยู่เด้อ เตียงใหญ่มาเริ่มเลย อันนี้ก็ ข้างนอก มีระเบียงข้างนอกนะ นี่ อ่ะ อันนี้ก็อะไรอ่ะ คืออะไร นี่ตู้เสื้อผ้าก็โล่งๆอย่างนี้เลยนะชั้นวางของก็ ดีกว่าคืนแรก <laughs> ดีกว่าคืนแรกอันนี้ก็ห้องน้ำนะจ๊ะ นี่ พอจบทริป <laughs> ไม่ไปไหนแล้ว ร้อน ที่เหลือก็ไม่ไปโนนก็กลับพรุ่งนี้ไม่ได้ ใกล้บ่ายโมงละ เดี๋ยวเราต้องไปเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทัน <laughs> โอเค ทุกคนฮะตอนนี้เราก็มาถึงบ่อน้ำพุพระร่วงเรียบร้อยแล้วนะฮะ สิ่งที่เราเจอเซอร์ไพรส์มากๆเลยจากการขี่มอเตอร์ไซค์มา 25 กิโลจากตัวเมืองอำเภอ <laughs> ปิด <laughs> โอ้ย แหล่งท่องเที่ยวบ่อน้ำพุปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 64 ต้นไปจนกว่าจะคลี่คลาย กูมาทำไมเนี่ย <laughs> แล้วคือไงต่ออ่ะไม่มีใครอยู่นี่เลยอ่ะเซอร์ไพรส์ตุ๊ดอีกแล้ว เอาจริงดิ ปิดจริงๆสิ ปิดจริงๆเหรอ ไม่ใช่มั้งโกหกหรือเปล่า ไม่น่าปิดหรอกมั้ง ตื่นตื่นตื่นนี่คือฝันร้าย ไม่ และนี่นะฮะก็เป็นผลของการที่ไม่ยอมสืบหาข้อมูลในการท่องเที่ยว แล้วก็จะมาตายเอาดาบหน้า นี่แหละค่ะ มึงได้ตายของจริง <laughs> โอ้ย กูขับรถมาทำไมเนี่ยตั้ง 25 กิโลเนี่ย แล้วก็คือมาเป็นอีบ้ายืนอยู่คนเดียว คือไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลยอะ มีแต่น้องหมาเนี่ย เอ้ย เอาเป็นว่าเราก็มาถึงตรงนี้แล้วกันเนาะ เพื่อนๆนะ ถ้าอยากจะมาก็ติดต่อได้เลยก็ เนี่ยลองโทรถามเขาดูว่าเขาจะเปิดอีกเมื่อไหร่นะ เป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากจะมาแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ก็ต้องลองสืบสอบถามเขาดู โอเคปะเราไปที่ต่อไปกันดีกว่า ขับรถเล่นสนุกจังเลย